สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ประจำวันที่ 4 ตุลาคมครับ
ค่ะรายการที่นำข่าวเด็ดๆบนเว็บไซต์ Manager Online ค่ะมานำเสนอท่านผู้ชมได้รับทราบกัน
นะครับวันนี้มา
วันนี้กลับมาแล้ว
full team
เย้
อ่าเป็นไงไปชิงเปรตสนุกไหม
นะครับ
สนุกค่ะเจ็บขาเลยแย่งกัน
อ๋อ
เหรอฮะ
อ๋อ
แย่งผลไม้แย่งธูปเทียน
คุณขึ้นไปถึงยอดไหม
ไม่
ไม่เหรอ
เราก็ตรงนั้นแหละ
อืมเอาแค่นั้น
<laughs> เอาที่บอกว่าพอได้อ่ะ
อ่า
อ๋อผมนึกว่าคุณแบบว่าไปปีนไปถึงยอดเลยไม่ถึง
ไม่ปีนขนาดนั้นไ
อืม
ใช่ไหม
ม่ไหวค่ะ
อืม
ปล่อยให้แบบว่าเด็กๆหรือว่าคนที่แบบว่าปีนไวๆขึ้นไปดีกว่า
ผมว่างั้นแหละ
นี่ขนาดนี้คือเข่ายังจะแย่เลยค่ะ
ปีหน้าในปีหน้าคุณชวนคุณกิตินันไป
ซะอย่างนั้น
คุณจีนันอาจจะทำให้นั่นมันล้มลงมาได้
เอาเหรอ เอางั้นเลยเหรอ
อาจจะพังลงมาได้นะคะ
อย่าเลย
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างเลยดีแล้ว
นะครับเป็นฐาน
อืม
เป็นฐานไปเลยค่ะแข็งแรง
กันไป
อ๋อ
กว่า
นะครับมากันที่ข่าวดีกว่านะครับวันนี้นี่ของใครเด็ดๆกันบ้าง
นะคะ เราต้องมาแข่งขันกันเหมือนเดิมนะ
อืม
ใช่
เริ่มกันที่ของนินิวค่ะเป็นความคืบหน้ากรณีเด็กม้ง2คนค่ะที่
ครับ
ครับ
ถูกฝรั่งสาวคนหนึ่งเนี่ยเขากล่าวหาว่าขโมยนาฬิกา
โอ้ยดังมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
กลายเป็นข่าวดังใช่ไหมระหว่าง
ทั่วโลก
เออ
ที่ฝรั่งคนนี้เนี่ยได้ไปท่องเที่ยวที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ
เลยแหละ อืม
เออ
ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้ว
เออ
ใช่ใช่
ก็เป็นข่าวดังกันไปเลยค่ะ
เออ
เออ
ล่าสุดวันนี้ค่ะหลังจากผ่านไป1สัปดาห์ได้ค่ะทางด้านผู้ใหญ่บ้านดอยปุยค่ะได้เปิดเผยว่ายังไม่ได้รับการประสานงานความคืบหน้าข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลย
เออ ครับ
ทั้งจังหวัดทั้งททท.หรือว่าทางตำรวจ
อ้าว
มีแต่ทางเครือข่ายชาวม้งในต่างประเทศค่ะที่ช่วยติดตามเรื่องให้
อ๋
โดยประสานไป
อืม
อ
ยังสำนักข่าวที่นำเสนอข่าวนี้และพบว่าเพื่อนชายของฝรั่งสาวคนที่กล่าวหาเด็กคนนี้เนี่ย
อ่ะ
จนพบนาฬิกาแล้ว
ก็เจอเดี๋ยวเจอนาฬิกา
ฮะ
เจอนาฬิกาแล้วแต่กลับเงียบแล้วก็ไม่มีการเสนอข่าวความคืบหน้า
คดีพลิก
อ้
แต่อย่างใด
อื
าว
เลย
ม
ส่วนนักท่องเที่ยวหญิงค่ะคนโพสต์เนี่ยก็บอกก็ลบโพสต์ไปแล้วด้วย
อ้าว
อืม
โดยขณะนี้ค่ะทางด้านผู้ใหญ่บ้านดอยปุยเนี่ยก็กำลังอยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบข้อมูล
อ่ะ
ให้แน่ชัดว่ามันใช่ไหม 100% ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าเผื่อเป็นจริงก็แสดงว่า
อืมหืม
พลิกเลย
อาจจะทำหล่นไปแ
ใช
ใช
ล้วหาไม่เจ
่
่
อแล้วก็
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจเด็ก
แล้วไปหาว่าเด็กขโมย
แย่มากๆเลย
นี่ขนลุกอยู่เลยเนี่ย
อืม
โอ้โห
นั่นน่ะสิ
ก็ต้องติดตามต่อไปนะ
เรื่องนี้ เนี่ยอันนี้พูดจริงๆอาจจะไม่ใช่เป็นแค่ของอังกฤษอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าคนที่ใช้โซเชียลมีเดียนะฮะบางทีเนี่ยคือ
ครับ ครับ
เนาะ
เราจะไปโพสต์กล่าวหาอะไรเนี่ย
อ่า
บางทีก็ต้องคิดก่อนนะต้อง
เช็คนิดนึงอ่ะ
อย่างเนี้ยอย่างของหายเงี้ยเราต้องหาก่อนว่าเฮ้ยมันหายไปจริงหรือเปล่า
อืม นั่นน่ะสิครับ
หรือมันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเผื่อสมมติเจอแล้วก็ต้องบอก
อืม
ต้องบอกให้ทราบ
ให้
อืม
เหมือนเป็นการแก้ข่าวถ้าเด็ก
คนรู้ด้วย
ใช่ฮะ
เขาไม่ได้ขโมยจริงๆเขาจะได้ไม่มีความผิดไง
เออ
นั่นน่ะสิครับ
ใช่เพราะคนเสียหายอ่ะคนที่ถูกกล่าวหาก็เสียหายกันไป
บริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นตราบาปไปตลอดชีวิตเลยแหละเอาเข้าจริงอืม
เออนะ ครับต่อกันที่เรื่องของผมครับเป็นเรื่องราวจากอียิปต์ครับเขาจะมี
ค่ะ
อืม
หืม
เมืองหลวงใหม่แล้วที่ไม่ใช่กรุงไคโรครับ
ฮะ
อ้าวเหรอ
อ้าว
ยังไงล่ะคะงานนี้
นะครับเขาได้มีการ นี่ครับมีแผนที่จะสร้างเมืองใหม่ครับสร้าง
อืมอืมอืม
อืม
เมืองใหม่ขึ้นมาครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงไคโรมากครับ
อ๋อฮะ
ค่ะ
โดยทางด้านของรัฐบาลครับได้เซ็นสัญญาว่าจ้างบริษัทสัญชาติจีนที่ชื่อว่า China Fortune Land Development ครับ
อืม
ให้ก่อสร้างเมืองหลวงใหม่เฟสที่ 2 บนเนื้อที่ราว 35,000 ไร่ครับ
ค่ะ
ครับ
ด้วยงบประมาณราว 700,000 ล้านบาทครับ
อื
อืม
โดยให้มีขนาดใหญ่เท่ากับประเทศสิงคโปร์เลย
ม
โอ้
โอ้โ
ฮะ
โห
ห
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
มีสนามบินนานาชาติใหญ่เท่ากับท่าอากาศยานลอนดอนฮีทโธรว์ของอังกฤษเลยครับ
อืม
โอ้โห
และมีอาคารสูงกว่าหอไอเฟลของนครปารีสด้วยนะฮะ
โอ้ยจะแข่งกันอะไรกันเยอะแยะ
โอ้โหทุกอย่าง
ที่สำคัญนะครับยังแต่ว่าวางแผนว่าจะมีถนนยาวกว่า
เออ
10,000 กิโลเมตรทั่วทั้งเมืองด้วยโอ้
อื
อื
โห
มค่ะ
ม
เป็นไงเจ๋งไหม
เออเออนะ
ทั้งนี้ครับรัฐบาลได้ประกาศแผนสร้างเมืองทางตะวันออกของกรุงไคโรให้เป็นเมืองศูนย์กลางการบริหารและธุรกิจแห่งใหม่เมื่อปีที่แล้วนะฮะ
อืม
อ๋อ
เพื่อช่วยบรรเทาความแออัดของกรุงไคโรครับ
ครับ
ค่ะ
โดยประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอันซีซีครับหวังว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นการจ้างแรงงานภายในประเทศและผลักดันเศรษฐกิจอียิปต์ให้กลับมาขยายตัวนะครับโอ้
อืม
อืมกรุงเทพเอาบ้างไหม
โห
เอาอะไรดีอะเอาที่ไหน
ทำไมฮะ
ขยายเมือง
ดี
เขาก็มีแนวคิดครับจริงๆจริงๆเขาก็ทำกันมานานแล้วก็คือขยายศูนย์ราชการ
อ๋อ
<laughs> อืม
อ๋อ
ไปอยู่ทาง
อืม
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ
แล้ว
อืม
อะไรเงี้ย
ปรากฏว่าแจ้งวัฒนะรถติดหนักกว่าเดิม
น้ำท่วมด้วย <laughs> เออ
ก็คือก็พยายามขยายกันไป
โ
เออเออ
น้ำท่วมด้วย
ห
น้ำท่วมน้ำท่วมเมื่อวานน่ากลัวมาก
นะเมื่อวานนี้โอ้โห เห็นแล้วแบบ
อุตลุดจริงๆ
นะ
ตกใจมาก
ใช่ฮะ
เออ
คุณอย่าพูดน้ำท่วมน้ำขัง
น้ำรอการระบาย
โอเคน้ำรอการระบายค่ะ
รอการระบาย
อ่า
นะครับของคุณกิตินันท์ในวันนี้มีอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณปู่ท่านหนึ่งนะฮะต้องขอบอกได้ว่าโชคร้ายจริงๆนะฮะ
<laughs> อืม ทำไม
ทำไม
ต้องมาเจอเหตุการณ์
คะ
ฮะทำไมฮะ
อย่างนี้เป็นเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจากเมาแล้วขับ
อ้าว
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับการขับรถนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับการเหมือนกับว่าทำร้ายร่างกาย
อืมอืม
เรื่องนี้นะครับทางด้านหนุ่มชาวนครพนมวัย 30 ปี เมาแล้วอาละวาดนะฮะ
ค่ะ
ขว้างขวดเบียร์ใส่เพื่อนบ้านแต่เช้า พอ
อืม
เดินไปขอเงินยาย แต่ยายกลับเดินหนีนะฮะ
อืมอืม
ก็เลยโมโหคว้ารถกระบะขับรถออกจากบ้าน แล้วไปพบกับคุณปู่ท่านนี้นะฮะ เดินตัดหน้า
ค่ะ
ก็เลยเบรกก่อนเปิดกระจกแล้วถามว่าจะยังไงอ่ะ
อืม
อืม
พอคุณปู่ไม่ตอบก็เลยโมโหลงจากรถ
ค่ะ
คว้าไม้ไผ่ริมทางฟาดตีที่ศีรษะและท้ายทอยจนตาย
อืมโหดไปไหมอ่ะ
โอ้โห
โหดมากๆนะฮะ
ค่ะ
พอฆ่าเสร็จกลับเหมือนกับว่ากลัวความผิดนะฮะ ก็เลยจับศพนะฮะใส่ท้ายรถแล้วนำไปทิ้งลงน้ำกลางสะพานเพื่ออำพรางคดี ก่อนที่จะถูกตำรวจจับกุมได้
อืม
โดยพบว่าชายคนนี้นะฮะชายที่ก่อเหตุ
ค่ะ
เคยใช้ปืนแก๊ปยิงน้าชายเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และอยู่ระหว่างการประกันตัวสู้คดี
อื
โอ้โห
โหดจริงๆนะฮะ
ม เมาแล้วพลานไปทั่วกลางไปทั่ว
นั่นน่ะสิครับ
ถือว่าโชคร้ายมากเลยครับสำหรับคุณปู่คนนี้
อืมอืม
อืมครับ
ครับ
ค่ะส่วนช่วงหน้าจะมีอะไรข่าวอะไรเด็ดๆบ้างนั้นพลาดไม่ได้ค่ะ